เคยคิดไหมครับว่าถ้าเราเอาหน้าคนดังหรือเหล่าดารามาผสมกันหรือรวมกันเนี่ย มันจะออกมาเป็นยังไง จะออกมาฮาแค่ไหน คุณกำลังดู JZB Studio ลีโอนาร์โดครับหนึ่งในดาราชายอีกคนหนึ่งเจ้าของรางวัลออสการ์ที่มีหน้าตาอันหล่อเหลาสาวพร้อมพีกายให้ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเอาหน้าหล่อๆของลีโอ ไปฟิวชั่นกับแจ็คแบ็กดาราตลกอารมณ์ดี ผลที่ได้ก็คือ โคตรเท่ไหมล่ะลีโอนาร์โดเวอร์ชั่นตุ้ยนุ้ย การฟิวชั่นนี้มันช่าง perfect เหลือเกิน กูก็ไม่คิดว่ามันจะเข้ากันได้ คนต่อไปครับวินดีเซล เจ้าของบทบาทดาราแอคชั่นชายจากภาพยนตร์ Fast and Furious ลองคิดดูครับ หากเอาหน้าวินดีเซลไปผสมกับหน้าเด็กทารกฟิวชั่น โคตรได้ เราคือครอบครัว สำเนาถูกต้องเลย ยังไม่จบแค่นี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาเด็กทารกไปฟิวชั่นกับกอร์ดอนแรมซี่ครับ เชฟปากหมาจอมด่าแหลก ผลที่ได้ก็คือ เด็กคนอื่นเกิดมาร้องอูแวะอูแวะครับ แต่เด็กคนนี้เกิดมาจะร้องว่า mother เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์พิวดีพายนัก cast เกมอันดับหนึ่งของโลก เชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักนะครับ โอ้โห ไอ้เหี้ยตัวท็อปของวงการ YouTube เลยเนี่ยถ้าพิวดีพายครับ มาผสมหน้ากับวูดดี้แฮร์เรลสันจะกลายเป็นลีออนใน Resident Evil ครับ เห็นหน้าแล้วแม่งหงุดหงิดทุกครั้งเมื่อเอาไปเทียบกับเกมรอนเพอร์แมนเจ้าของบทบาทสุดเท่เฮลบอยถ้ารอนไปผสมกับกาฟิลไอแมวอ้วนจอมขี้เกียจแม้แต่ทาสแมวยังร้องด่าไอแมวเหี้ยมันแทบไม่มีความเป็นไปได้เลยใช่ไหมครับ ที่เราจะเอาหน้าแมวกับคนมารวมกันได้ แต่สำหรับรอนเพแมนเขาคนนี้สามารถรวมได้ครับ มองอะไรมึงคิดดูดิแม่งเข้ากันเฉยอะคานเยเวสแรปเปอร์ที่ผันตัวไปเป็นนักขายรองเท้า กับเมียสุดสวยของเขาคิมคาเดเซียกูชอบเรียกเสียหุ่นแกหน้าแจ๊ะไงเลยเรียกแบบนี้ให้เกียรติเขาหน่อยขอโทษครับพี่ ถ้าคานเยกับคิมนะครับรวมร่างกันนะมันจะเป็นอย่างนี้ คุณผู้ชมเคยได้ยินกรน้ำเน่าไหมครับ เราสองคนรวมกันเป็นหนึ่ง นี่ไงครับ แม่งรวมกันจริง ๆ ยังไม่หมดแค่นี้นะสำหรับคานเย่ยังมีอีกคนหนึ่งลองคิดภาพนะ ถ้าเอาคานเย่ไปรวมร่างกับจัสตินบีเบอร์หลายคนคิดภาพไม่ออกใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะเอาภาพให้คุณผู้ชมดู ถ้ารวมกันแล้วมันสิเป็นจังสี่ ทำไมมันออกมาเป็นธีรศิลป์แดงดาวะ พูดถึงบีเบอร์ครับ ผมก็นึกได้อีกคนหนึ่งนั่นก็คือนักแสดงไทยพี่เล็ก ถ้าเกิดว่าพี่เล็กมารวมกับบีเบอร์ เบอร์เอ้ย พี่ว่าเองโกนหนวดเถอะ เหมือนกำนันมากกว่านักร้องว่ะเบอร์ชายคนนี้คือนักแสดงจากซีรีส์ Game of Thrones ทีเรียนไง เป็นนักแสดงอีกคนที่เก่ง และก็มีผลงานภาพยนตร์หนังใหญ่เข้าโรงมากมาย ส่วนคนนี้คือนายฮ้อวงใน ชายผู้ที่ประเทศไทยยังไม่รู้เลยครับว่าเขาพูดได้หรือเปล่า เพราะไม่เคยได้ยินแม้กระทั่งเสียงหายใจของเขา ผ่านผลงานการรีวิวอาหารมาแล้วนับไม่ถ้วน ถ้าเกิดว่าสองคนนี้มารวมร่างกัน
ये दोस्ती
เข้ากันดีเลย ชายที่กำลังยืนยิ้มโชว์แค้วสุดสวยของเขา มีนามว่าฮิวจ์แจ็คแมน นักแสดงคนนี้หลายคนน่าจะรู้จักนะครับ ถ้าเกิดว่าแจ็คแมนไปรวมร่างกับพี่จอนนี่มือปราบมารของไทย X-Men วูล์ฟเวอรินมือปราบมารดีเจอองแอง หน้าตาพี่แกเหมือนโดนบังคับมาถ่ายนะอาเธอร์สตรีมเมอร์ ผมว่าพี่นอนก่อนไหมพี่ คุณผู้ชมนึกภาพออกไหมครับ ถ้าสองคนนี้มารวมกันจะเป็นอย่างไร แม้แต่คนพากย์อย่างกูก็ยังนึกไม่ออก มา ไอ้เคียนี่ใครวะเนี่ย โจโจ ถ้าพี่เอกไปรวมร่างกับพระเอกศึกป่วนโรงเรียนมหาเวท มันจะออกมาเป็นนักแสดงในเรื่องคอซีโร่ ไอ้ยะใช่ใช่พี่โต ปัจจุบันเขาค้าเนื้อ วัว คอมพานีบี อดีตนักร้องนำวงซิลิฟู ส่วนชายฟันห่างคนนี้คือโรนัลโด อดีตนักฟุตบอลทีมชาติบราซิล เฮ้ย อย่าบอกนะ มุกนี้ไม่อยากเล่นเลยว่ะ เอาหน้าคนดูขำอ่าอ่าอ่าเห็นรูปก็รู้ใช่ไหมครับว่ามันคืออะไร ควายดีโอเนี่ยมันชอบพูดว่าอะไร มูดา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 ถ้ามันรวมกับควายเนี่ย ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ รวมไปถึงกด subscribe ช่อง JZB และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
Track, now we gon' way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up.